ฟังทางนี้ ทางหนีนรก คนกากบาทกลางฝ่ามือ ใครมีเวลาน้อย กรรมมาก เวลาน้อย แก้ได้ด้วยสิ่งนี้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ฟังทางนี้ คนกากบาทกลางฝ่ามือ การหนีนรก กรรมมาก กรรมน้อย แก้ได้ด้วยสิ่งนี้ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำกันในอดีตชาติ บางคนเกิดมามีทุกอย่าง แล้วชีวิตดี แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ทำไมมันน่า ช่างน่าเวทนา เชื่อหรือเปล่าคะ มันเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำครั้งในอดีตชาติ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศิษย์เอกของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พระอาจารย์ชื่อก้องด้านวิปัสสนา มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศ บุญบารมีของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่ศิษยานุศิษย์โดยทั่วไป บางคนก็ว่าท่านมีญาณอย่างรู้ วาระกิจ แต่ที่แน่ๆ ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชา เป่ายัน เกราะเพชร มาจากหลวงพ่อปาน หลวงพ่อเป็นผู้ตั้งมั่น ในการเจริญสมาธิ ไม่ตั้งใจทำเพื่อโอ้อวด ท่านได้สอนไว้ว่าจะทำอะไรให้ได้ดี ให้ถึงใจ พระพุทธเจ้าที่ว่า ใครเขาจะมีกินมาก ใครเขาจะมีกินน้อย ใครเขาอ้วนมาก ใครเขาอ้วนน้อย ใครเขามีสาวกมาก ใครเขามีสาวกน้อย คนนั้นมีสมบัติมาก คนนั้นมีสมบัติน้อย คนนั้นเจริญสมาธิวิปัสสนาญาณ แล้วยังแต่งตัวสวย ยังผัดหน้า ยังทาแป้ง ใครเขาจะดีจะชั่วอย่างไร ก็เป็นเรื่องของเขา จงอย่าไปสนใจ เราจะสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็จงอย่านั่งให้บุคคลอื่นเห็น ถ้าหากไปทำอย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังมีกิเลสอีกมาก ท่านได้สอนวิธีหนีพ้น ในการสร้างกรรมดี มีกุศล เป็นสมบัติติดตัวไปกินไปใช้ในชาติหน้า ฉบับคนมีเวลาน้อย สำหรับคนกากบาทกลางฝ่ามือว่า ท่านสาธุชน คนกากบาทกลางฝ่ามือที่มีเวลาน้อย เพราะต้องประกอบอาชีพ หาเวลาไปนั่งกรรมฐานก็ทำได้ยาก เพราะเวลาว่างมีน้อย ก็ทำตามนี้จะมีผลสมบูรณ์แน่นอน และไม่เสียเวลาประกอบการงาน ตายแล้วรับรองไม่ตกนรกแน่ หนึ่ง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้เจริญพุทธานุสติแบบง่ายๆ ให้จัดของบูชาพระพุทธรูปทุกวัน ที่ท่านเรียกว่า ถวายข้าวพระพุทธรูป ของที่ถวายเอาอาหารเท่าที่มีอยู่ หรือผลไม้ที่หาได้ง่าย เวลาเช้าหรือตอนสายก็ได้ นำของที่หาได้ถวายพระพุทธรูปที่บ้าน ทำเป็นประจำ เวลาถวายคิดในใจ หรือว่าออกเสียงก็ได้ ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวแกง และน้ำ แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการบูชา พระคุณ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เทอญ เวลาถวายให้ตั้งใจดูภาพพระพุทธรูป ด้วยความเคารพ และจดจำรูปของท่านไว้ ตั้งใจทำอย่างนี้ทุกวัน อารมณ์ใจจะมีความคิดถึงและห่วงใยในพระพุทธรูป จะคิดเสมอว่าวันนี้เรามีของอย่างนี้ถวายท่าน วันพรุ่งนี้เราจะหาอะไรถวายท่าน การทำและคิดอย่างนี้เป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องคิดทุกวัน เมื่อจิตมีอารมณ์ว่างจากงานอื่น จิตจะคิดขึ้นมาเอง แล้วเราก็ห่วงการถวายของแก่ท่านทุกวัน ทำอย่างนี้จนมีอารมณ์ชิน ถึงเวลาต้องหาของเท่าที่จะพึงหาได้ ถวายท่าน อารมณ์ใจอย่างนี้ท่านเรียกว่า มีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นมหากุศลใหญ่ ตายเมื่อไรไปสวรรค์เมื่อนั้น สอง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้เจริญธรรมานุสติแบบง่ายๆ ตั้งใจบูชาพระและสวดมนต์เป็นประจำ เวลาจะวันละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งหรือกี่ครั้งก็ได้ กำหนดเวลาไว้ ถ้าถึงเวลานั้นต้องบูชาพระและสวดมนต์ การสวดมนต์ไม่ต้องสวดมาก ขอให้สวดตามที่จะพึงทำได้ เช่น อิติปิโส เป็นต้น เท่านี้ก็มีบุญเหลือหลายแล้ว เพราะบทอิติปิโสพรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ครบถ้วน หรือถ้าสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็บูชาสั้นๆ แต่มีผลครบถ้วน เช่น ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แปลเป็นภาษาไทยว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพียงเท่านี้ก็ดี มีอานิสงส์มากมาย เวลาบูชาตั้งใจจำภาพพระพุทธเจ้า พระพุทธรูป แล้วตั้งใจว่า ตั้งใจตามที่กล่าวมา แล้วทำให้ชิน จะทำเวลาไหนก็ได้ ถ้าเหนื่อยหรืออ่อนเพลีย นั่งบูชาไม่ไหว นอนยกมือไหว้ แล้วตั้งใจคิดตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้าอยู่ในระหว่างการเดินทาง เมื่อถึงเวลาบูชาพระ ก็คิดในใจตามที่ปฏิบัติมา ถ้าทำอย่างนี้เป็นอารมณ์ชิน ถึงเวลาถ้าไม่ได้ทำไม่สบายใจ หรือถ้ามีเทปบันทึกเสียงธรรม เวลานอนฟังเสียงธรรมที่ชอบ หรือบันทึกเสียงพระพุทธมนต์ไว้ ตั้งใจฟังก่อนหลับเป็นปกติ อารมณ์ใจขนาดนี้ ท่านว่ามีฌานในธรรมานุสติกรรมฐาน บุญใหญ่มาก ตายแล้วลงนรกไม่ได้ เกิดใหม่เป็นคนฉลาด เพราะมีปัญญามาก สาม คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้เจริญสังขานุสติแบบง่ายๆ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสอนไว้แล้ว พร้อมกับจาคานุสติกรรมฐาน และทานบารมี ท่านให้ทำดังนี้ เมื่อถึงเวลากลางคืน ท่านให้สวดคาถาวิระทโยหนึ่งจบ พร้อมกับเอาข้าวสารหรือข้าวเปลือกหนึ่งจอก หรือถ้วยเล็กๆก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ เพื่อไปเก็บไว้ถวายพระเมื่อรวมได้มากพอควร คาถาวิระทโยนี้เป็นคาถามหาลาภ ทำให้หากินคล่อง กำจัดความยากจน เข็ญใจ ถ้าทำจนชิน กำลังใจทรงตัวที่เรียกว่าเป็นสมาธิ จะมีความเป็นอยู่ดีมาก หรือตอนเช้าถ้ามีเวลาพอ ให้พระมาบิณฑบาต ให้ใส่บาตรพระตามกำลังที่จะใส่ได้เป็นประจำ ก่อนใส่บาตรให้ว่าคาถาวิระทโยหนึ่งจบ ที่ท่านให้ทำอย่างนี้ ท่านบอกว่าเพื่อให้มีการหาเลี้ยงชีพคล่องตัว ไม่ยากจน ไม่เข็ญใจ แต่เนื้อแท้แล้ว ผลมีตามนั้นแน่ ผลการแนะนำของท่านสำหรับคนกากบาทกลางฝ่ามือ นอกจากจะมีผลในการคล่องตัวในการครองชีพแล้ว ก็เป็นสังขานุสติกรรมฐานโดยตรง เพราะจิตคิดถึงพระสงฆ์เป็นปกติ และคิดถึงการถวายของพระเป็นจาคานุสติกรรมฐาน จะใช้ข้าวหรือไม่มีข้าว ใช้เงินแทนก็ได้ จะใส่ด้วยเงินมากน้อย สุดแล้วแต่จะพึงมี ถ้าบังเอิญวันไหนไม่มีเงิน จะใช้เป็นผลไม้ หรืออะไรแทนก็ได้ ที่บริโภคได้ หรือใช้ประโยชน์ได้ เพื่อเอาไว้ถวายพระแทนเงินหรือข้าว เมื่อจัดไว้เพื่อถวายแล้ว ตอนนี้เป็นทานบารมี ทานบารมี ปัจจัยให้มีลาภ มีลาภอย่างมาก หากบางท่านที่มีฐานะไม่สะดวกในการจัดหาข้าว หรือเงินใส่บาตรเป็นประจำ ให้ปลูกพริก มะเขือ หรือฟักแฟง แตง น้ำเต้า หรืออะไรที่กินได้ สักต้น หรือสองต้น คิดในใจ และตั้งใจแน่วแน่ว่า ถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไหร่ ผลจากการปลูกนี้ เราจะเอาไปถวายพระ เพื่อทำเป็นอาหาร เราจะไม่บริโภคเอง ทุกวันนี้เรารดน้ำพรวนดิน หรือเห็นพืชต้นนั้น เราก็คิดว่าต้นนี้ผลเราจะถวายพระ ความรู้สึกประจำวันอย่างนี้ ท่านเรียกว่าสังขานุสติกรรมฐาน ถ้าคิดทุกวันเมื่อถึงเวลาจะทำ หรือคิดเตรียมจะทำเป็นประจำทุกวัน ท่านถือว่าเป็นฌานในสังขานุสติกรรมฐาน คำว่าอนุสติไม่ได้แปลว่านั่งสมาธิ ท่านแปลว่าตามนึกถึง จะนึกถึงด้วยจริยา อย่างไรก็ตามก็ถือว่านึกถึงเหมือนกันถ้านึกถึงเป็นประจำเมื่อถึงเวลาก็ถือว่าเป็นฌานถ้าทรงกำลังนึกถึงพระไตรสรณคมอย่างนี้เป็นประจำจะหนีนรกได้ในชาตินี้แน่นอนแต่ไม่รับรองว่าจะหนีได้ทุกชาติตลอดไป เพราะกำลังใจที่ทรงความดี เพื่อหนีนรกตลอดกาลท่านยังทำไม่ครบถ้าจะหนีนรกให้ครบทุกชาติจะเกิดอีกกี่ชาติก็ไม่ยอมลงนรกบาปเก่าที่ทำมาแล้วก็ไม่มีอำนาจที่จะดึงลงนรกได้อีกต้องเพิ่มศีลห้าและกรรมบทสิบให้ครบถ้วนในอารมณ์ใจและปฏิบัติได้ครบสมบูรณ์ ค่ะท่านผู้ฟังคะพระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาปไม่เชื่อก็เป็นบาปท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อนจากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกันรวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้วที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จหากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุคลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดีทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ